โดนสับขาหลอก หลัง Isuzu อาร์เจนตินาเปิดตัวกระบะ D-Max ไม่ตรงปก เผย Teaser อีกอย่าง แต่พอเปิดตัวกลับเป็นอีกอย่าง ย้อนไปเมื่อหลายวันก่อน Isuzu อาร์เจนตินาเตรียมนำปิกัพ D-Max กลับไปทำตลาดอีกครั้ง พร้อมปล่อยภาพ Teaser อย่างเป็นทางการ น่าสนใจตรงที่ไฟท้ายถูกดีไซน์ใหม่ เป็นลักษณะเลขสามคล้ายคู่แข่ง ซึ่งนั่นจะทำให้เวอร์ชันนี้แตกต่างไปจากตลาดโลก แต่อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากภาพ Teaser ที่ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ กลับไม่มีความสอดคล้องกัน โดย Teaser ไฟหน้าจะเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดในตัว Mini Change และเมื่อปรับแสงให้มีความสว่างมากขึ้น พบว่าหน้าตากลับเป็นตัวก่อน Mini Change ถัดมากับ Teaser ด้านข้างตัวรถ พอปรับแสงให้สว่างขึ้น พบว่าช่วงห้องโดยสารและขอบประตูหน้าต่าง กลับเป็นตัวเก่าก่อน gen ปัจจุบัน ทำให้เรามองว่าภาพ Teaser ทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่งานออกแบบดีไซน์จริง หรือใช้ เอ ไอ ช่วยปรับแต่งภาพ Teaser ก็เป็นได้ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา มีการเปิดตัวกระบะ D-Max เวอร์ชันดังกล่าวอย่างเป็นทางการ แต่ตัวรถทุกชิ้นส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับไม่มีความแตกต่างไปจากตลาดอื่นนะครับ โดยเฉพาะไฟท้าย แอล อี ดี ในรายงานเปิดตัวระบุชัดเจนว่าเป็นลวดลายตัว L ซ้อนกัน สาม ชั้นอีกด้วย สรุปโดนสับขาหลอกนะครับ แต่เป็นที่น่าแปลกใจ เพราะปกติการปล่อย Teaser จากค่ายรถโดยตรง จะต้องอิงมาจากตัวรถคันจริง ดีไซน์จริงเท่านั้นนะครับ จึงน่าแปลกว่าทำไม Isuzu อาร์เจนตินาถึงใช้วิธีนี้ในการประโคมข่าวก่อนเปิดตัว ซึ่งจาก Teaser ดังกล่าวมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นดีไซน์ใหม่ในกระบะ Isuzu โดยเฉพาะตลาดเมืองไทยที่ลุ้นเปิดตัวรุ่นอัปเดตใหม่ในเดือนตุลาคมนี้ด้วย ซึ่งสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังต้องจับตาต่อไปกับเวอร์ชั่นไทย ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะงัดไม้เด็ดออกมาอย่างไร สำหรับ Isuzu D-Max เวอร์ชันอาร์เจนตินาจะมีให้เลือกเพียง สอง รุ่นย่อยเท่านั้น คือ แอล เอส และ แอล เอส อี โดยจะมาในตัวถัง Double Cab สี่ ประตู แตกต่างกันไปในส่วนการตกแต่งภายนอกและภายใน ทุกรุ่นจะมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สามพัน ซีซี กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ออโต้ หก สปีด และขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมเฟืองท้าย diff lock มี Rough Terrain Mode ส่วนความปลอดภัยมีให้ในระดับพื้นฐาน คือเบรก เอ บี เอส อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล ช่วยขึ้นและลงทางลาดชัน ส่วนถุงลมนิรภัย หก จุดรอบคัน ตัวท็อปเพิ่มเป็น เจ็ด จุด สำหรับราคาจำหน่ายเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รับประกันตัวรถนาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร โดยเป็นรถที่ผลิตและนำเข้าจากไทยนะครับ ซึ่งการมาครั้งนี้ในอาร์เจนตินา ถือว่าเข้ามาฟาดฟันในการแข่งขันที่ดุเดือด เนื่องจากมีตัวเลือกในกลุ่มกระบะไซส์กลางหลายรุ่นมากกว่าเมืองไทย ทั้งยังมีกระบะขนาดเล็กและขนาดใหญ่อีกด้วย นับว่าเป็นตลาดใหญ่อีกแห่งของโลกนะครับ สำหรับเวอร์ชั่นไทยจับตาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ว่าจะมีการขยับตัวอย่างไร ติดตามการอัปเดตได้ที่นี่เช่นเดิม